กันบ้างนะครับดาบิด เฟเรคว้าแชมป์เทนนิสริโอ โอเพ่นที่ประเทศบราซิลนะครับในขณะที่เจมส์ ฮาห์นคว้าแชมป์กอล์ฟนอร์เทิร์น ทรัสต์ โอเพ่นไปติดตามได้ในรวมกีฬารอบโลกครับ เทนนิส ATP ทัวร์รายการริโอ โอเพ่นที่ประเทศบราซิลครับประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศดาบิด เฟเรมือ 2 ของรายการและมือ 9 ของโลกจากสเปนอาศัยการเล่นที่แน่นอนกว่าครับหวดเอาชนะฟาบิโอ ฟ็อกนินีมือ 22 ของโลกจากอิตาลี 2 เซตรวด 6-2 และ 6-3 นะครับคว้าแชมป์เป็นรายการที่ 2 ของปี 2015 ต่อจากรายการกาตาร์โอเพ่นครับ ด้านกอล์ฟ PGA ทัวร์รายการ นอร์เทิร์น ทรัสต์ โอเพ่น 2015 ที่สหรัฐอเมริการอบสุดท้ายเจมส์ ฮาห์น โปรจากสหรัฐครับทำเพิ่ม 2 อันเดอร์พาร์สกอร์รวม 6 อันเดอร์พาร์เท่ากับดัสติน จอห์นสันเพื่อนร่วมชาติ และพอล เคซี่จากอังกฤษนะครับต้องดวลเพย์ออฟตัดสินหาแชมป์ก่อนที่ฮาห์นจะเอาชนะและคว้าแชมป์ไปได้นะครับโดยถือเป็นแชมป์ PGA ทัวร์รายการแรกในชีวิตครับ มากันที่เรื่องของความเร็วกันบ้างนะครับเฟอร์นานโด อลองโซนักขับของแมคลาเรนฮอนด้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากประสบอุบัติเหตุช่วงพรีซีซั่นศึกฟอร์มูลาวัน 2015 ที่สนามเซอร์กิตเดอคาตาลุญญาเมืองบาร์เซโลนาของสเปนเมื่อวานนี้ครับโดยรถของแชมป์โลกรถสุด 1-2 สมัย หลุดโค้งด้วยความเร็ว 150 ไมล์ต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามครับ BBC เผยว่านักขับวัย 33 ปียังคงมีสติและไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงนะครับโดยได้ถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลในคาตาลุญญาเพื่อตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับซึ่งแถลงการจากแมคลาเรนระบุว่าอลองโซยังคงมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับแล้วก็สนทนากับหมอได้ครับ